หืมรถไฟครับฝนตกครับ เราอยู่บนรถไฟนะครับเป็นสาย พิษณุโลกกรุงเทพนะครับบรรยากาศในช่วงฝนตกนะครับตอนนี้เรา อยู่แถวท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับดอนเมืองนั่นเองนะครับ เย็นๆครับแต่ก็ต้องปิดตรงนี้ลงมานะครับเพราะว่าฝนมันจะสาดนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าเราจะเห็นเครื่องบินหรือเปล่านะครับเสียงดังหน่อยนะครับเป็นบรรยากาศแท้ๆเลยครับ นี่ครับ เป็นที่จอดรถของ ของดอนเมืองนะครับ เราจะเข้าสถานีดอนเมืองนะครับ รถไฟ ขบวนนี้ครับเบรกจะดังมากนะครับอ้าวเห็นเครื่องบินแล้วครับ เห็นไหมครับเครื่องบิน นู่นนะเครื่องบินนะครับ เสียงเบรกจะดังมากเลยครับ ดอนเมืองครับ เครื่องบินขึ้นพอดีครับเห็นไหมครับปึ๊บขึ้นไปแล้วครับ ตอนนี้ก็จอดสนิทแล้วนะครับ อย่างที่บอกครับว่าคันนี้เบรกดังนะครับ พอมาอยู่ในที่ก้องๆมันก็เลยยิ่งดังนะครับนะครับ ก็เดี๋ยวจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ